สวัสดีค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเนาะค่ะ อยู่วัดเกาะลอยเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เดินทางไปเฮ็ดมาเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ไปหนุนดวง เปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง ขอให้แตกสามโตตรงบนล่างเด้อพี่น้อง รวยๆ ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ก็ขอให้วิดหนี้วิดสินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ อยู่วัดเกาะลอยเนาะค่ะพี่น้อง วัดก็จะตั้งอยู่ทะเลเนาะค่ะ บรรยากาศดีเงียบสงบค่ะพี่น้อง ยามมื้อแลงก็เหมาะแก่การออกกำลังกายแล้วก็ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ลองมาเบิ่งค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเจี๊ยบก็ไปแต่เขา เข้าแต่ดงแต่ป่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อทะเลก็สิแปลกๆแหน่เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซี ขอบคุณพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนค่ะ ที่ติดตามคลิปเนาะค่ะ กายวาจาใดเว้าบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปทำบุญข้างบนเนาะค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง ปกติแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บางท่านก็ถามเข้ามาเนาะค่ะ ว่าได้เลขหยังเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบก็บ่ได้ให้หวยเนาะค่ะ เพราะว่าให้บ่ถืกก็สิถืกด่า ก็เลยเซาให้หวยเนาะค่ะ พาทำบุญอย่างเดียวค่ะ ช่วงนี้ทำบุญสร้างบารมี อธิษฐานจิตเอากันดีกว่าเนาะค่ะพี่น้อง บุญผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นได้ค่ะพี่น้อง ให้หวยบ่ถืกก็ย้านถืกด่าค่ะพี่น้อง ก็เลยเซาให้หวย แต่ก็มีบางเทื่อเนาะค่ะ ไปทำบุญต่างที่ต่างสถานที่ก็อาจจะมีให้บ้างเนาะค่ะพี่น้อง แต่คุมื้อนี้บ่ได้ให้หวยแล้วเนาะค่ะ ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับทำบุญแล้วก็ชีวิตประจำวันข้อยนี่ล่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง หาทำบุญกันค่ะ บุญเท่านั้นค่ะ ที่จะหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้เฮา บุญผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นได้ค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะค่ะ อยากรวยให้ทำงานค่ะพี่น้อง อยากถืกเลขทำบุญค่ะ เฮงๆรวยๆ วิดหนี้วิดสินค่ะพี่น้อง